หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็น เป็นสุข บ้านศรีมูลเรือง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านหนุน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ บ้านศรีมูลเรือง หมู่ที่ เจ็ด มีประวัติการก่อตั้งชุมชนย้อนหลังประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี มีพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ ไร่ เป็นพื้นที่ราบลุ่ม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน ประชากร ห้าร้อยหกสิบเอ็ด คน ประชากรชาย สองร้อยหกสิบเจ็ด คน หญิง สองร้อยเก้าสิบสี่ คน ปัจจุบันมีนายณรงค์ศิลป์ บังคมเนตร ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน มีคณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้นำ กลุ่มองค์กร เป็นผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงาน ประชากรมากกว่าร้อยละเก้าสิบ มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต กิจกรรมที่สำคัญได้แก่ มีการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการปลูกผักสวนครัว บริเวณพื้นที่ว่างในบ้าน มีการเลี้ยงสัตว์แปรรูปผลผลิต การถนอมอาหาร เป็นการลดรายจ่ายในการประกอบอาหาร ภายใต้แนวคิดทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร มีการสร้างรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน โดยการจัดบริเวณบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม จัดการขยะ คัดแยกขยะ ถังขยะเปียก การใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า เช่นการนำน้ำซักผ้าไปใช้ในการรดน้ำผัก การนำเศษอาหารมาทำปุ๋ยหมัก นำวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ เช่น กระดาษ แก้ว พลาสติก ลดการใช้ถุงพลาสติก โดยใช้ตะกร้า หรือถุงผ้าทดแทน การสร้างภูมิคุ้มกันประชาชนบ้านศรีมูลเรือง ร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจ เช่นทำบุญ ตักบาตร สวดมนต์ไหว้พระทุกวันพระและวันสำคัญ ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ จิตอาสารวมทั้งมีการออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพ เช่นการเต้นแอโรบิกทุกเย็น บ้านศรีมูลเรือง มีการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งพึ่งตนเองได้ โดย หนึ่ง มีกลไกขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชน มีปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ได้แก่ คณะกรรมการหมู่บ้าน ยี่สิบสาม คน ผู้นำกลุ่ม องค์กรสำคัญ จำนวน ห้า คน ปราชญ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นจำนวน สาม คน สอง มีแผนพัฒนาหมู่บ้าน กฎระเบียบของหมู่บ้านเป็นเครื่องมือในการพัฒนาหมู่บ้าน สาม มีและใช้ข้อมูลชุมชนเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เช่นข้อมูล จปท ข้อมูล กชชสองค ข้อมูลแหล่งน้ำ สี่ หมู่บ้านได้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เช่นการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน จัดเก็บข้อมูลต่างๆ ตั้งกลุ่ม ไลน์ เฟซบุ๊ก เป็นช่องทางการสื่อสาร ห้า ยึดหลักการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน มีกระบวนการคิด วิเคราะห์ ตัดสินใจร่วมกันของคนในชุมชน ผ่านเวทีประชาคม การประชุมหมู่บ้าน การประชุมอื่นๆ ระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง บ้านศรีมูลเรือง มีกลุ่มอาชีพผู้ประกอบการชุมชน โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนเป็นสมาชิกกลุ่มอาชีพอย่างน้อยหนึ่งกลุ่ม เช่น เป็นสมาชิก กลุ่มจักสาน กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์ กลุ่มการเกษตร กลุ่มเลี้ยงโค กลุ่มผ้าด้นมือ มีกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล ได้แก่กองทุนหมู่บ้าน กองทุนออมทรัพย์สัจจะ กองทุนหมู่บ้าน กองทุนสงเคราะห์บ้านศรีมูลเรือง กองทุนปุ๋ย ทั้งนี้กองทุนชุมชนมีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ แก่คนในชุมชน เช่น ทุนการศึกษา เงินช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ และเงินช่วยเหลือฌาปนกิจสงเคราะห์ศพ บ้านศรีมูลเรือง มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชนในระดับ อยู่ดี กินดี โครงการกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ โครงการหมู่บ้านปลอดยาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในปัจจุบันยังคงมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น บ้านศรีมูลเรือง ได้เล็งเห็นความสำคัญของสถานการณ์ดังกล่าว โดยเฉพาะการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนในหมู่บ้านชุมชน เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาทางตรงและทางอ้อม ที่อาจจะเกิดขึ้นจากผู้ติดและผู้เสพยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน เช่น ปัญหาสังคม การทะเลาะวิวาท ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และปัญหาต่างๆ จึงได้จัดทำโครงการหมู่บ้านปลอดยาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดินขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สู่เด็กเยาวชนและประชาชนในชุมชน สอง เพื่อสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาล โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป้าหมาย ได้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนบ้านศรีมูลเรือง วิธีดำเนินการ เฝ้าระวัง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ดังนี้ แบ่งความรับผิดชอบคณะกรรมการ หนึ่ง คน ต่อ ยี่สิบห้า ครัวเรือน สร้างความตระหนักชี้ให้เห็นพิษภัยของยาเสพติด การแพร่ระบาด เข้าใจในเรื่องมาตรการป้องกันผ่านเวทีประชุมประจำเดือน กรณีเป็นเด็กและเยาวชนรายงานเป็นการส่วนตัวกับผู้ปกครอง ผู้เสพหรือกลุ่มเสี่ยง สอดส่องดูแลประชาชนในพื้นที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ส่งเสริมกิจกรรมในชุมชน ส่งเสริมอาชีพการเล่นกีฬา ติดตามประเมินผลการดำเนินงานในวันประชุมประจำเดือนทุกเดือน ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง หมู่บ้านมีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สู่เด็กเยาวชนและประชาชนในชุมชน สอง หมู่บ้านมีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ภายใต้กิจกรรมที่สำคัญ สาม สร้างการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ ด้วยกลไกระดับหมู่บ้าน เครื่องมือการพัฒนาหมู่บ้าน การใช้เทคโนโลยี การมีส่วนร่วมของคนในชุมชนและภาคีทุกภาคส่วน การสร้างระบบชุมชนเข้มแข็งภายใต้กลุ่มองค์กร แหล่งทุน และการจัดสวัสดิการในชุมชน ตลอดจนการมีโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ภายใต้การใช้ทรัพยากรที่อยู่ในชุมชนให้เกิดประโยชน์ถือเป็นบทพิสูจน์ความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชน ทำให้ประชาชนบ้านศรีมูลเรืองมีวิถี พออยู่ พอกิน มีความสุขทั่วหน้า
บ้านศรีมูลเรืองหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านหนุนอำเภอสองจังหวัดแพร่ เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลการประเมินระดับหมู่บ้าน ณ ปัจจุบันอยู่ในระดับอยู่ดีกินดี ผู้นำและประชาชนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนเป็นวิถีชีวิตได้แก่ประชาชน มีการปลูกผักและเลี้ยงสัตว์เพื่อในการประกอบอาหารทุกครัวเรือน มีการบริหารจัดการขยะทุกครัวเรือน มีหลุมขยะเปียกในหมู่บ้าน มีการจัดการแผนพัฒนาชุมชนเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาหมู่บ้าน ภายใต้กลไกสำคัญได้แก่คณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้นำกลุ่มองค์กรประชาชน ประกอบสัมมาชีพส่วนมาก มีกลุ่มอาชีพ และมีการจัดสวัสดิการในชุมชน ปัจจุบันบ้านศรีมูลเรืองหมู่ที่เจ็ด โดยผู้นำและประชาชนมีการใช้เทคโนโลยีสมาร์ทโฟน เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการสื่อสาร สร้างการรับรู้และแลกเปลี่ยน เรียนรู้อยู่เสมอ ที่สำคัญผู้นำชุมชนและประชาชนบ้านศรีมูลเรือง ได้เห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เนื่องจากเห็นว่าเป็นปัญหาครอบครัวและเป็นปัญหาสังคมบ่อนทำลายคนในชุมชน จึงได้นำกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินมาเป็นกระบวนการวิธีการเฝ้าคอยระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทำให้เยาวชนและประชาชนเข้าใจและตระหนักถึงโทษภัยยาเสพติดเป็นอย่างมาก